จะมีสัตว์ประเภทไหนที่ทำรายได้ให้เราเร็วขึ้น เจ็ดแปด เดือน ก็สามารถขายทำรายได้ได้แหละ ไม่เคยคุกคีอะไรเกี่ยวกับพวกนี้มาก่อนนะคะ เลี้ยงแพะเริ่มต้นง่าย หนึ่งปีคืนทุน จับเงินล้านสวัสดีค่ะ ชื่อซันนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มอัศวสุวรรณนะคะ จังหวัดนครนายก ฟาร์มของเรานะคะ มีเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงแพะนะคะ จุดเริ่มต้นของการเริ่มทำฟาร์มนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้หนูอ่ะก็คือไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับปศุสัตว์เลย แล้วก็เราอ่ะทำงานเกี่ยวกับด้านด้านภาษาค่ะ เป็น marketing อยู่ที่ประเทศจีนแล้วพอกลับมาที่ไทยได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ ก็คือมาเจอพี่บีม พี่บีมเนี่ยก็คือเขาเลี้ยงวัวอยู่แล้วมาแต่เดิมนะคะ พอพอเขาพามาเจอแหละ พามาเล่น พอมาเล่นกับมันปุ๊บ เอ้ย เออ มันก็น่ารักดีนะ อะไรเงี้ย แล้วเราก็รักสัตว์อยู่แล้ว เออ เราก็เลยชอบ ก็คุยกันว่า เอ๊ะ วัวมันมันมันให้เราให้รายได้กับเราเนี่ยเป็นแบบเหมือนรายปี กว่าที่มันจะคลอดแล้วก็หย่านมเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณปีครึ่ง กว่าที่เราจะขายมันได้ใช่ไหมคะทีนี้เราก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ แล้วจะมีสัตว์ประเภทไหนที่ทำรายได้ให้เราเร็วขึ้น ก็เลยไปเจอเจ้าแพะ แพะจากที่มันคลอดจนถึงหย่านมเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด เดือน ก็สามารถขายทำรายได้ได้แหละ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มทำแพะแบบจริงจังในส่วนของวัวก็คือยังเลี้ยงอยู่ แต่ว่าเราได้มีการปรับรูปแบบให้เป็นเอ่อเลือดร้อยเป็นหลักค่ะ จากเดิมที่แบบมีลูกผสมเป็นส่วนใหญ่ทีนี้ตอนนี้นะคะที่ฟาร์มเราก็จะเลี้ยงสัตว์อยู่สองประเภทหลักๆนะคะ ก็จะมีเป็นวัว วัววัวที่เราเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์บราห์มันนะคะ ก่อนหน้านี้คือเราเรามีลูกผสมที่เป็นแบงกัสด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือปีนี้เราปรับปรับรูปแบบการเลี้ยงใหม่ก็คือเราจะเลี้ยงเป็นบราห์มันที่เป็นเลือดร้อยเป็นหลักนะคะเราใช้แม่พันธุ์ที่นำเข้ามาจากอเมริกา แล้วก็เอามาย้ายฝากตัวอ่อนให้กับวัวนมอะค่ะ ลูกที่เกิดมาก็คือจะเป็นวัวบราห์มันเลือดร้อยเลย เอ่อเราก็จะมีน้องทีมงานที่ช่วยทำความสะอาดคอกคือเราจะเริ่ม เริ่มเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่การทำความสะอาดก่อนเพราะว่าความสะอาดก็มีส่วนในเรื่องของสุขภาพของของน้องสัตว์นะคะก็คือน้องเขาก็จะมาทำความสะอาดเก็บขี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกทุกวันนะคะก็จะมีการให้น้ำแล้วก็หญ้าแพงโกล่านะคะแพงโกล่าแห้งก็คือน้องเขาจะเป็นคนดูแล เจ้าลิลลี่นะคะตัวนี้เป็นเลือดร้อยที่เรานำเข้ามาจากอเมริกาก็คือน้องน้องท้องอยู่นะคะนี่คืออาการใกล้จะคลอดแล้วด้วยนมนะคะบวมเลยค่ะก็เจ้าตัวนี้ก็คือตอนนี้เรายังงดอาหารอยู่เพราะว่าน้องท้องอยู่เดี๋ยวหลังจากที่คลอดเนี่ยเราก็จะเหมือนให้อาหารเม็ดนะคะเพื่อเสริมบำรุงนะคะแล้วก็ควบคู่กับการให้หญ้าแพงโกล่าแห้งค่ะ ในส่วนของวัคซีนเราก็จะมีการทำวัคซีนทุกๆปีนะคะโรคปากเท้าเปื่อยใช่ไหมแล้วก็ลัมปีเราก็จะมีการตรวจเช็คสุขภาพน้องเนี่ยทุกๆวันค่ะในช่วงตอนค่ำแล้วก็จะมีการมาให้น้ำให้อาหารด้วยแล้วก็เหมือนเป็นการเช็คสุขภาพน้องไปในตัว เพราะว่าจริงๆวัวเนี่ยเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะคือ เราก็เชื่องด้วยคือถ้าเราเล่นเราเกาน้องจะชอบให้เกาเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราแบบที่หนูหนูใช้เป็นประจำทุกคืนเลยก็คือจะมาเกาให้น้องแบบเนี้ยน้องก็จะตามคือ พอเกาให้น้องเราแบบเดินไปไหนเขาก็จะเดินตามมาให้เราแบบเกาให้ เลี้ยงไม่ยากค่ะแล้วก็ เอ่อเจ็บป่วยก็ไม่ยากขนาดนั้นด้วยแค่เพียงว่าเราต้องป้องกันให้น้องหน่อยตามที่แบบโรคที่มันระบาดอยู่อะไรเงี้ย อย่างปีที่แล้วก็จะมีโรค lumpy skin อะไรเงี้ยเราก็จะต้องฉีดวัคซีนให้น้องฟาร์มเราก็ไม่มีค่ะไม่ยังไม่มีตัวไหนติดเจ้าโรคตัว lumpy skin นะคะเพราะว่าเรามีให้วัคซีนน้องแล้วก็มีการป้องกันแมลงนะคะโดยการลงมุ้งค่ะเราก็จะลงมุ้งก็จะช่วยเรื่องลดการแมลงลดแมลงได้ด้วยแล้วก็จะมีการฉีดฆ่าแมลงบ้างอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แบบว่าแมลงวันหรือว่าพวกเหลือบลิ้นอะไรมันเยอะเราก็จะมีการฉีดพ่นฆ่าแมลงให้ด้วย ในส่วนของแพะนะคะ ตอนนี้ที่เรามีเนี่ยคือเริ่มต้นเลี้ยงเลยเราเราเลี้ยงเป็นลูกผสมก่อน เพราะว่าเราอยากลองมือแล้วก็อยากฝึกฝนให้ให้มันมีประสบการณ์ก่อนนะคะ เราก็จะเลี้ยงเป็นลูกผสมที่ราคาแบบหลักพันถึงแบบเกือบหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มแรกนะคะที่เราเริ่มเลี้ยงแรกๆเลยก็คือเราใช้คอกวัว อันนี้ก็คือคอกวัวนะคะ ที่เราเคยเลี้ยงวัว เป็นตัวผู้อยู่ เราก็ขายวัวทิ้ง แล้วก็เริ่มดัดแปลงเป็นคอกแพะ เพราะว่าเราไม่อยากลงทุนเยอะเอาง่ายๆ คือแบบไม่อยากใช้เงินก้อนละลงไปกับโรงเรือน เราก็ใช้วัสดุแบบที่มีอยู่เลยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงเรือน ของวัวเหมือนเดิม แล้วก็เราก็แค่เอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่ที่มีอยู่ในฟาร์มด้วยนะคะ ก็ช่วยกับคนงานช่วยกันตัดค่ะ แล้วก็มาทำให้แบบป้องกันไม่ให้แพะออกมา แล้วก็ยกพื้นสูงขึ้นมานิดนึง เพื่อที่ว่าแพะเนี่ยมันชอบนอนในที่ที่แบบเป็นที่สูงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดไม่มีที่สูงมันสามารถนอนพื้นได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือเรายกมาเพื่อให้มันแบบ นอนสบายขึ้นนะคะ แล้วก็การเก็บกวาดขี้หรือว่าฉี่อะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้น เราแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ เราก็สามารถเลี้ยงแพะได้ง่ายๆ แล้วก็ หนึ่งปีเนี่ยคืนทุนจับเงินล้านได้ด้วยค่ะ จนตอนนี้พอเรารู้สึกว่าเออเราเราเริ่มไปได้ เราเริ่มจับทางถูกละก็เริ่มเพิ่มเลือดร้อยที่เป็นแพะบอนะคะ เป็นพันบอ ก็นำเข้าจากแอฟริกาด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มนำเข้าจากอเมริกาเข้ามาค่ะ ต่อไปก็คือเราเราจะเน้นเป็นแพะบอที่นำเข้าจากอเมริกาเป็นหลัก เพราะว่า หนึ่งก็คือทางอเมริกาเนี่ย เขาจะมีใบพันธุกรรมที่ระบุชัดเจนว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นใครนะคะ ก็ซึ่งจะทำให้เกิดความชัดเจนเวลาที่เราซื้อขายหรือว่านำไปพัฒนาต่อ ในส่วนของแอฟริกานะคะ ก็คือเราก็จะยังคงมีเลี้ยงไว้อยู่นะคะ เพื่อที่ว่าเอ่อเกษตรกรหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยสามารถซื้อในราคาที่จับต้องได้ เพราะว่าแพะอเมริกากับแพะแอฟริกาค่ะ ราคามันค่อนข้างต่างกันเยอะ ในส่วนของเรื่องการป้องกันโรคนะคะ แล้วก็การรักษาโรคเนี่ย ก็ อธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะ ตั้งแต่เราซื้อวัวหรือว่าซื้อแพะเข้ามานะคะ เราก็จะมีการตรวจโรคบรูเซลโลซิสก็คือโรคแท้งติดต่อนะคะ ที่มันสามารถติดต่อจากสัตว์เนี่ยสู่คนได้ ซึ่งโรคนี้เป็นโรคอันตรายที่ทางกรมปศุสัตว์เขาควบคุมอยู่นะคะ
แล้วก็จะมีหลอด
น้ำยา
หลอดแบบนี้เหมือนเหมือนถ้าเกิดใครเคยตรวจโควิดจะต้องคุ้นหลอดแบบนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็หยดใส่
ก็เริ่มแรกเนี่ยเราเราใช้น้ำยาโรสแบงกอที่เราหามาได้นะคะ ซึ่งน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาที่ทางกรมปศุสัตว์เขาก็ใช้หรือว่าหน่วยงานที่รับตรวจโรคนี้เขาก็ใช้กันอยู่ แต่ด้วยความที่แบบเราเอามาใช้จริงอ่ะมันมันวิเคราะห์หรือวินิจฉัยยากมาก เพราะว่าสายตาคนเราแต่ละคนมันมันมองไม่เหมือนกัน บางคนดูอาจจะดูว่าเอ้ยมันไม่ติดเชื้อแต่ว่า สัตว์ตัวนี้อาจจะติดเชื้ออ่อนๆแล้วก็เป็นได้ค่ะ ทีนี้เราก็เลยมองหาว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะแบบให้มันง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ เราก็เลยไปเจอไอ้ตัว เอ ที เค ก็เป็น เอ ที เค ตัวนี้ค่ะ ที่ตอนนี้คือเรากำลังนำตัวชุด เอ ที เค เนี่ยนะคะ ไปทดสอบความความแม่นยำนะคะว่า ถ้าไปใช้กับสัตว์ที่เป็นโรคบรูเซลโลซิสเนี่ย มันจะแสดงผลเป็นยังไงนะคะ ซึ่งล็อตแรกที่เรานำไปให้ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ทดลองความแม่นยำนี้นะคะ ก็คือได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่มีความน่าเชื่อถือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แต่ที่มันง่ายสุดเลยก็คือตอนที่เราเจาะมาใหม่ๆจริงๆแล้วเนี่ยเอาเลือด
เราก็เลยลองส่งชุด test อีกชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งจำนวนมันก็จะมากขึ้น ทีนี้เราก็จะเห็นความแม่นยำที่ชัดเจนแล้วว่า เออ เจ้าชุด test ตัวนี้มันมันตรวจโรคบรูเซลโลซิสได้ได้ชัดเจน แล้วก็แม่นยำแค่ไหน ก็เดี๋ยวรอทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สรุปเป็นข้อมูล report มานะคะ เราก็อาจจะนำชุด test ตัวนี้มากระจายให้ เพื่อนๆเกษตรกรหรือว่าคนที่สนใจนะคะ สามารถนำไปใช้กับที่ฟาร์มได้ เพราะว่าชุดเจ้าชุด test นี้มีความแม่นยำหนึ่งแล้วก็ราคาจับต้องได้ไม่สูงมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ในการตรวจ แพะหรือว่าสัตว์ที่จะนำเข้ามาในฟาร์มก่อน ที่จะนำเข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรระงับหรือหยุดนะคะการแพร่ระบาดของโรคที่เป็นโรคอันตรายที่สามารถติดต่อสู่คนได้ คือถ้าเราป้องกันดีปุ๊บคอกของเราก็คือมันก็จะปลอดโรคแล้วก็หลังจากที่น้องขึ้นคอกแล้วเนี่ย เอ่อเราก็จะมีการตรวจเหมือนกันค่ะเช็ค สุขภาพของแพะนะคะก็มีการถ่ายพยาธิการให้วัคซีนของน้องเป็นประจำค่ะ สำหรับวิธีการใช้เจ้าตัวชุด test นี้นะคะ มันก็ขอเรียกว่าเป็น เอ ที เค หรือเปล่า <laughs> เป็นชุด test ละกันอ่ะเป็นชุด test ในแพะที่ตรวจโรคบรูเซลล่าตัวนี้นะคะ ก็คือใช้ง่ายมาก ก็ในซองนี้มันจะมีเป็น ตัวแถบ เหมือนชุด เอ ที เค ที่เราใช้ตรวจโควิดเลยค่ะเราก็จะใช้เลือดของน้องนะคะก็อาจจะใช้เลือดก็ได้หรือว่าใช้เซรั่มที่มันตกตกตกผนึกเป็นเซรั่มแล้วอะค่ะก็คือเอาหยดลงไปในชุดเทสแล้วก็รอประมาณสิบห้านาที นะคะผลก็จะออกมาเหมือนชุด เอ ที เค เลยก็คือ ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ ก็จะขึ้นเป็นขีดหนึ่งขีดขึ้นมาถ้าไม่ติดเชื้อนะคะก็จะขึ้นหนึ่งขีดถ้าเป็นสองขีดก็คือติดแล้วเหมือน เอ ที เค ในการตรวจโควิดเลยค่ะอันนี้ก็คือง่ายแล้วก็สะดวกมากค่ะ ก็โรงเรือนเรานะคะเราก็ทำเป็นแบบยกพื้นสูงประมาณสองเมตรครึ่งนะคะเพื่อที่ว่าอากาศมันจะได้ถ่ายเทมันจะได้โฟนะคะเพราะว่าตัวแพะเนี่ยก็คือมันจะเซนซิทีฟ ต่อโรคทางเดินหายใจซึ่งถ้าเกิดว่า โรงเรือนเราต่ำแล้วก็เราไม่ค่อยเก็บมูลหรือว่าเก็บทำความสะอาดเนี่ยมันจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของแพะซึ่งมันทำให้น้องแพะเนี่ยตายได้เราก็เลย ตั้งใจทำโรงเรือนให้สูงเพื่อที่อากาศจะได้โฟ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้เราเก็บทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะเราสามารถใช้รถไถเนี่ยดันดันพวกอุจจาระพวกขี้ของแพะไปได้ สำหรับคอกนะคะที่โรงเรือนข้างบนที่เราทำเนี่ยก็จะแบ่งเป็นคอกรวมนะคะก็จะเป็นด้านนี้คอกรวมก็จะให้แพะหลายๆตัวอยู่ด้วยกันที่ไซส์ขนาดอายุใกล้เคียงกันนะคะอยู่ด้วยกัน ในส่วนของคอกเดี่ยวเนี่ยที่เราทำมาก็เพราะว่า อนุบาลแม่ที่ใกล้คลอดคือแม่แม่แพะที่ใกล้คลอดเนี่ยเราควรจะแยก ออกมาให้อยู่ในคอกเดี่ยวเพื่อที่ว่าป้องกันการชนกระแทกกันทำให้ลูกหลุดนะคะก็การทำคอกเดี่ยวก็จะช่วยเรื่องนี้ด้วยแล้วก็การมีคอกเดี่ยวเนี่ยมันจะทำให้เราสังเกตอาการได้ง่าย ถ้าสมมติว่าเจ้าแพะตัวนี้มันป่วยใช่ไหมคะเราก็จะสังเกตจากอุจจาระก็คือขี้หรือว่าฉี่ของมันอะไรเงี้ยการกินน้ำกินหญ้ามันก็จะสังเกตได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ก็ฝากไปถึงเพื่อนๆนะคะคนไหนที่มีความสนใจอยากจะทำฟาร์มนะคะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันไม่ยากนะคะแค่เราเริ่มลงมือทำวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยงเป็นแบบเลือดร้อยหรือว่าเลี้ยงสัตว์ที่มีราคาแพงก็ได้ค่ะเหมือนอย่างเช่นแพะเนี่ยมันก็มีลูกผสมที่ราคาแบบหลักพันวันนี้ถ้าเรามีเงินแบบสี่ห้าพันก็สามารถซื้อแม่แพะได้หนึ่งตัวแล้วนะคะซึ่งถ้าเราเริ่มลองเลี้ยงอ่ะก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเริ่มจากเล็กๆก่อนเลี้ยงจากลูกผสมก่อนก็ได้แล้วพอเราชำนาญเริ่มมีประสบการณ์ปุ๊บค่อยๆขยายจริงๆการเลี้ยงแพะมันไม่ยากเพียงแต่ว่าถ้าเราใส่ใจอ่ะ เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนเหมือนหนู หนูก็แบบไม่มีประสบการณ์ทางด้านปศุสัตว์เลย แล้วก็ไม่เคยคุกคีอะไรเกี่ยวกับพวกนี้มาก่อนนะคะ แต่วันเนี้ย หนูสามารถฉีดยาแพะได้ สามารถดูได้ว่ามันเป็นอะไรทำคลอดมันได้นะคะ ก็ทุกคนก็ทำได้ ถ้าหนูทำได้ทุกคนก็ทำได้ นะคะ วันนี้ก็คือแค่ลงมือทำลองก่อน เจอปัญหาอะไรก็ค่อยศึกษาค่อยแก้กันไปนะคะ แล้วก็อย่าท้อแค่นั้นค่ะ เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน